วันเกิดบางตอนแล้ว
โอ้
ทำไมเรียกกูสี่หมื่นห้าเองวะ
เออทำไมลูกเลิกกู
ของไม้ซ้ายดีนี่หว่ากูยังผิดฟัง
ปล่อยปล่อย
มันไงเหมือนเดิม
โอ้ยเฮียลืมกดไว้
เฮ้ยสะท้อนสะท้อนใครวะเอกทำไมมึงไม่ตายวะ
เฮ้ยกูโดนมาสอง
ตายแล้วเนี่ยผมอยู่นี่ผม
เฮ้ยเอกมึงตีมึงตีหมาตายยังมึงเข้ามาช่วยกูข้างในดิ
บ้านแตก
เออเปิดบ้านครับ
กูกูจะหลุด
ขวาปั๊บ
เฮ้ยนินวิ่งเข้ามาทั้งตัวดิ
ป่วย
อ้าว
ให้คือหมอ
เฮ้ย
สัตว์
ไอ้เหี้ย
ตาย
มันยังไม่แตกเลย
ไม่แตกเลยทีเดียว
เหี้ยไม่แตกก็มาก่อน
ตีอยู่ตีอยู่ โอ้
ไอ้ตาเดี๋ยวกูหลุดวอไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
กูโดนมันล็อกอยู่ข้างใน
คืออะไรอ่ะ
ก็ไปหาพ่อไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้
เขาไปงมเห็ดเหรอไอ้สัตว์
ตีไง
ไม่มึงก็ตีมันดิทำไมมันมันตีได้
ตีไม่ ตายมันข้างอยู่
ทำไมตีไม่ได้
มันตีไม่ตายมันด่ามันตีมันไม่ตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
ตีไม่ตายกับกับมึงหลุด
ตีได้เออมันคนละเรื่องนะเว้ย
มันเคยอยู่มันเคยอยู่มันเคยเกิดอยู่เหตุการณ์อย่างเงี้ย
ให้กูไปตายแทนไอ้เหี้ย
ใช่นั่นแหละที่กูต้องการนั่นแหละที่กูต้องการเลย
เฮ้ยเอาพ่อมึงมาดิเออไปดิตายไปดิ
อยากจะออกไปช่วยนะแม่งเอ้ย
ทำแค่นั้นแหละงูงู
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหเปิดเกิดมากระโดดลืมกระทืบ
โมเหี้ยจัด
เย็ดแม่โคตรเยอะเลยข้างหน้าเนี่ย
เล่นฝั่งไหนก็โง่ไอ้เหี้ย
อุ้ยโหโดนมาล็อก
อุ้ยปับสวยเอาล่ะตาย
มันไปได้ข้างนอกแล้วใช่ไหมหมัดอ่ะ
ยังไม่เจอนะ
อ้าวถอนสองเลยเหี้ย
ข้างนอกข้างนอก ปล่อยปล่อยปล่อยแมวดองน้ำปลา
อ้าวไอ้เหี้ยมันเกิดมาสองตัวอีกแล้วว่ะเอาแล้วกูโดนอีกแล้วโอ้ยสี่หมื่นตายว่ะ
นี่เรียบร้อย
โอ้ใครพิษเป็นหมื่นวะเนี่ย
โหนี่ทุกตัวพิษหมื่นหมด
พิษหมื่นเป็นของเธอ
กัดบ้านมาหน่อยดิกัดบ้านมาหน่อยดิ
กดยาเยอะชิบหายโอ้ย
โอ้ยแล้วก็บีกูที่กดยาน้อยใครไม่ตายเลยเหี้ย
น้อยได้ยังไงวะ
เออน้อยแน่วะ
ระวังเข้าว่า
โอ้ยเออ จิตแม่กุ้งเชปอนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันข้างตลอดเวลาเลยแล้ววะ
โอ้โห
ท้อนรัวๆอะไรเหี้ยอีกทีไปสัตว์
เนาะแล้วทำไมกูโดน
ถ้ามึงไม่ช่วยตีมึงหลุดนะ
ดีมาดีมาสวย
ร้อนว่ะ
ดิ
จุดสะท้อนจนร้อนเลย
ตีมโดดเข้าไป
เหลือสี่หมื่นสามวะ
ปอปอมาเนี่ย
ล็อกไม่ได้พี่เป็นเฮียอะไรเนี่ย
เจอหมอเออหมออยู่
อยู่หลังกระมันอยู่หลังกระถาง อยู่ตายยากตายเย็นชิบหาย
แก้เหรอแก้เลย
เฮ้ยมันยังไม่หลุดอันนี้หรอวะ เอาหมอฮิวหมอฮิวไม่ไม่ข้างว่ะ
แป๊บนึงพี่
อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าเด้อสู
ทำไมกูรู้สึกเหมือนกดยาไม่ค่อยครบหรือว่าเหมือนขาดอะไรไป
กูเก่งตาแล้วไอ้เหี้ย
ดี
โอ้โห
ไม่ไล่แทงมัน
โอ้
ก็ดีดีเฮียกูเข้าไปพิษก็วิ่งหนีกูควย
ไม่โดนบวกสิบสองเมื่อกี้ตอนวิ่งเนี่ย
ปองเล่นตรงไหนมึงมึงโซนปั้นให้กูทีดิ
กูอยู่วงแหน
ฮะ กูตายได้ไง
แรงว่ะ
เออเดี๋ยวกูแหลมไปโซนปั้นให้เบนซ์อยู่ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยกูโดนเหมือนเดิมเลยว่ะโอ้โหสี่ห้าตัว
เฮียทำไมกูพิษออกอ่ะ
โอ้
โอ้ย
กูโดนอะไรวะ
โดนลาซาด้าดิ
ใช่ไหม
เออ
โอ้โหบ้านแตกสะท้อน
อย่าพีทอย่าพีท
ไม่เป็นไรมันเอา มันเอาหมาเฝ้าบ้านไว้เยอะก็ดีแสดงว่าแสดงว่ามึงจะได้เล่นกันตรงกลางสบาย
ก็ก็ไม่นะเหมือนลำบากอยู่
เฮ้ยแสดงว่าคนมันเยอะกว่าเราเหรอ
เยอะกว่า
มันก็เยอะกว่าทุกรอบไม่ใช่เหรอวะ
กูเพิ่งตีไก่ได้เก้าตัวไอ้สัตว์เอ้ย
แม่ดองน้ำปลาสวย
วิ่งไปประชิดหน้าแล้วพิษไม่ออกเป็นเฮียอะไรไม่รู้
หน้าด้านเกินไปหรือเปล่า
ตาย
เงียบ
อ้าวไอ้โพตาย
อู้อู้ตีนมาแล้วเออ
เอาดิ
โอ้ยแม่หลบกู
โอ้โห โดดลงมา
ก็ยิงอยู่
โอ้โหเหี้ยเอ้ย สงสัยต้องใช้สูตรเอเอว่ะเหี้ย
โอ้โห โดนล็อกไอ้เหี้ย skill ไม่ออก
วิ่งล็อกกำแพง
ฮะ
เองแจ็ค
อ๋อโอเคโอเค
ไม่สกอร์ไหมคะแนนไม่พอกันเลย
เมื่อกี้งงอยู่
โอ้โห
เฮ้ยแม่ดองน้ำปลา
โอ้ยกูยังไม่ได้ตีเลย
กูเพิ่งเกิดมาเลยสัตว์
กูตีมันหมื่นเก้ากูตายเหี้ย
เจ็ดแม่ใคร
พี่โป้พี่โป้มาช่วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ตีพินสองตัวอยู่
ดาบดาบดาบ ก็ได้ใครก็ได้ไปเตะมันนั่นไงเรียบร้อยไปหนึ่งตัว ไปหนึ่งตัว
กูไม่ได้ซัดไก่เลยเหี้ย แม่งผ่านไปห้านาทีแล้วไอ้สัตว์
โดนสะท้อนไม่หยุดเลย
สกอร์กูยังสิบตัวอยู่เลย
จะลุมเลยปะ
หมอเขาเล่นเป็นทีมลุมควยเลย
อือหือบอกสิบสอง
เรื่องกูไอ้เหี้ย
ไอ้กิมมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
พักพัก
แก้ไอ้สัตว์
กูก็ไม่รอดทำไมสหายไก่เฮียนี่กูหมดไม่พร้อมกัน
เว้นเว้นล็อกไอ้เฮียโพ
เราไม่ติดว่ะต่อยแม่งไอ้สัตว์
เอ๊ะหมอหมอ
เยอะว่ะ
หมอที่แล้วมาถึงนู่นเลย
ปอเอาปอหลัง
ยิงอยู่ยิงอยู่ แล้วกำหมูก่อน
โอ้โห
เบนซ์บัต
เจอพิษ
ยิงอยู่ยิงอยู่
เอา
โดนกระบี่กู
เอาไอ้แม่ท
มึงน่าจะเลือกเร็วกว่านี้สัตว์
แดงหมดอ่ะ
พี่เจ้าไปพี่
แดงหมดเลยตอนนี้เนี่ย
ซ้ายขวา
ไว้ขวา
โอ้โหเต็มเลย
โอ้เต็มบ้าน
ยายายาไอ้เหี้ย
แล้ว
ใครอ่ะ
เพราะเลยเหรอวะ
โล่ขึ้นพร้อมกันเลยเป็นหาย
ไอ้ใครอ่ะ
โอ้
ยา
แล้วใครตี
เป็นยายาวะ
กูไอ้สัตว์
ในบ้านอย่างเยอะ
ปอเลยปอเลย
เอาไงเกิดบ้าน
กำลังเกิดกำลังเกิดพี่ในบ้าน
นี่กูเอง
สองหมื่นตาย
กูเองอีดอกเนี่ย
มัน
พี่ดูผินเฮียนี่ดิแม่งวิ่ง
อะไรนี่ฮะอะไร
กูไม่มีหม้อเหรอวะใช่แล้วกูไม่มีหม้อไอ้สัตว์
แล้วมึงไม่เอาใส่กล่องไว้อะเวลาผม
พีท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 
ใจเย็น
โอ้โหกูยืนอยู่แจ็ค
คิดไม่ได้
ยืนอยู่
เออยิงอยู่ข้างหลังเฮ้ยยิงอยู่ข้างหลัง
ทำไมกูบอกบางเหลือเกิน
ตาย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 
ดิ
แข่งปะแข่งปะ
สวยจ้าสวยจ้าแข่งจัด
เอาดิกูมีหม้อเอาดิกูมีหม้อแล้วกูวิ่งลุยดงเลยดิเวนกูว่าทำไมตัวกูเหี้ยบางยังขี้
โอ้ยเหี้ยปอยสัตว์
กูไม่ยิงอ่ะไม่ดีไอ้สัตว์
บ้านแตกไอ้เหี้ยสะท้อนตาย
กำลังเกิด
กูว่าทำไมกู
ไอ้นี่นี่ยืนพิษอยู่เมื่อกี้กูเห็น
ตายละตายละ
ทำไม
ยังไม่ทันได้ตีมันเลยเหี้ย
กูรู้สึกแปลกๆว่าทำไมกูตีพิงโง่ๆนั่นพันเดียวเองวะเหี้ย
พันเดียวไอ้เหี้ย
หมื่นหมื่นเดียวหมื่นเดียว
เดี๋ยวมันก็ต้องรู้แล้วปะ
ก็ใช่อะดิกูเพิ่งรู้เนี่ย
อิด
เออสวย
ตายตาย
โอ้สวย
อันนี้กูเอง
จังหวะแม่งไม่ดีเลยสัตว์
ไม้ ก็ไม่ได้ส่งโอ้ยควาย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูรอปั้นก่อนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยโยนเกมจัดเลยว่ะตานี้
ลาซาด้า
ไม่ยิงนะไอ้ดาซาด้าเนี่ยพวกมึงเอาเลยกูไปช่วยอีกกินก่อน
ตายหานะ
โห
ตายเหมือนกันเขาบอก
โอ้โหปั๊บ
ร้อนเลยว่ะ
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ยถ้ากูสะท้อนกูตายครับ
ไม่เอาแล้วแล้วผมไม่ตายครับ
นั่นนั่นนั่น
ผมไม่ตายครับ
นั้นไอ้สัตว์
กูกดหม้อแล้วดิบังโผมาโผโอ้โหปานขึ้นอย่างนี้
โคตรอยากพี่แล้ว
กูแตกอ้าวที่อย่างน้อยก็เอานินไปได้ตวง
แต่แต่แต่
เรียกสกอร์กูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหทำไมสองเหลืองไม่ใช้งาน
สามถึงถึง
โอ้โห
มันเคี่ยวเกิน
ก็ปกติ
ตายเอ้ยไม่ตายวะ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 
แล้วกูตายแทนไอ้สัตว์
ไอ้โอ้ก็ตายอยู่ข้างหลังพี่อ่ะ
เอกพิษ
เหี้ย
พิษฉันสัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอตายเกิดบ้านหน่อยนะ
พิษรัวรัวรัว
กูตาย
เดี๋ยวกูวิ่งไล่
เอาดาบเอาดาบกันไหม
เอาดาบก่อนพี่เออสวย
เหลือใครระวังงูเนี่ย
โอ้โห
แต่อะไรไป
โอ้โหตายหมดเลยกู
ไอ้เหี้ยกดยาน้อยแล้วจริงก่อนไม่ตายว่ะไอ้สัตว์
ไอ้นี่ยานะ
ไอ้บงไอ้อ้าวสะท้อน
โอ้โห
ไอ้เบนไอ้เหี้ย
ไปหมดเลย
กูคุณยืนอยู่
โอ้โห
ลูกที่สองที่ดำ
หนองโอ้พี่เจียวเต็มบ้านเลยพี่
นักวิ่งกับมึงไอ้สัตว์
เฮ้ยสัตว์
มันปล่อยมันปล่อยพี่เจียวไปว่ะนะมัน
วัวมันน้อยมึงตีบ้านเลย
โอ้โห
แต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยกูอะแย่แล้วเอก
ตีไม่ได้เป็นไรวะ
ไป
โอ้ยนี่ทำไมกูสะท้อนดาบ
สี่หมื่น
เหี้ยก็มึงตีมันเองไงสัตว์
สี่หมื่นไปอีกดอก
พิษมันไอ้เหี้ย
นี่กระบี่ที่นี่มันสะกิดกูกระบี่ที่นี่วิ่งจะถึงบ้านแล้วนะเฮ้ยมึงจะวิ่งไปถึงไหนเนี่ยวิ่งเข้าไปในบ้านเลยเฮียพี่เจ้าผมอยู่ข้างพี่
เออตีก่อนเลยเดี๋ยวเอาหมอก่อน
ตีไก่ก่อนเลยตีไก่ก่อนตีไก่ก่อนเออ
แล้วไปแล้ว
กูยังอยู่กูยังอยู่พี่เจ้าผมยังอยู่พี่ผมยังอยู่
เออดีล่อไว้เลยดีดีมากล่อไว้
แล้วแล้วกูตอนตาย
เฮ้ย
โอ้โหสะท้อน
เอ้ย
กำลังกระโดด
ใจแม่งใจแม่งเหี้ย
โอ้เหี้ยท้อตาย
ใจ
แม่งเอ้ยโดนตามฆ่าไอ้เหี้ยพวกเดียวกันเอง
เฮ้ยยิงเคอรีนี่สัตว์
โอ้ยกูติดเสาอ่ะโอ้ย
ตีไม่ได้วะป่วยเลยเนี่ยอุ้ยยิงมาสองตัว
ไอ้สัตว์ดูลูกแก้วอะไร
ถอยไปถอยไป
กูว่าแล้วกูว่าแล้วไม่
กูเองไอ้เหี้ยกูเองไอ้
เข้าเข้าตัวหน่อย
มาสองตัว
บินมาสองตัวกูเองปะ
ใครโดนท้อนวะน่ะ
ผมเอง
ผมเอง
เออ
จ้าสะท้อนมันจ่าโอ้
ยสอง
พี่โตช่วยอยู่
เฮีย
มึงเอาตัวมาถูกูทำเหี้ยอะไรสัตว์
ตอนแรกมันลุมล็อกกูอยู่ไปสักพักมันเป็นล็อกจ่า
เฮ้ยเด็กโดนหมอฆ่าไอ้เหี้ย
โดนรถก่ออยู่ สัตว์ปานขึ้นครบมาเลยไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้หลามไอ้หลามขึ้นมาแล้วว่ะ
โอ้โห
พี่พีทไอ้นี่แอบกูถอยละ
กูตายกูว่ากูตาย
แกให้
เราน่าจะตาย
เออโอ้โหสัตว์กูตายก่อน
เฮ้ยสวย
ตายช้าไป
สวยสวย
ร้อยสี่ไม่สะท้อนเหรอวะหรอ
ไอ้พลังต้นตีนอยู่ไหนวะไอ้เฮียไม่เห็น
แม่บุญอยู่ในบ้านในบ้าน
มัน อยู่แต่ในบ้าน
อยู่แต่ในบ้าน
ตายรัวๆเลยแม่งเกิดไวเกิน
ออกมามันก็ฆ่าใครไม่ได้ไอ้เหี้ยมันจะออกมาทำไมสัตว์
ไอ้เหี้ยเล่นมุดหัวไอ้สัตว์ปอกไปขนามือไอ้ควาย
ไอ้ควายล็อกกูแบบนี้ว่าตายไอ้สัตว์
สะท้อนไอ้เหี้ยบ้านแตกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
พินเข้าบ้าน
พลังส้นตีนเหรอ
กูโดนลุมกูโดนลุม
เออเฮ้ยสะท้อน
กูเห็นแรงตัวในบ้านเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูพีทไอ้สัตว์องค์
เดี๋ยวกูเกิดบ้าน
ไหนกูลองดูสกอร์มันดิเหี้ยโอ้โหสิบสองตายแปดไอ้เหี้ยไม่ขนามือว่ะ
ใครอยู่ในบ้านเนี่ย
โอ้
เปิดมาไม่เจอเหรอวะไอ้เหี้ยต้องต้องเลื่อนลงไปดูเหรอวะไอ้สัตว์
กูเลื่อนพักใหญ่เลยไอ้เหี้ย
โง่เหี้ยตัวโง่
วิ่งกูจะหมด
ไป
หาผู้กล้าหาผู้กล้านำ
ตามอยู่
เหี้ยทำไมหมอในบ้านเมื่อกี้ค้างทุก
บน
ไอ้บีไปลึกเกินวะ
โอ้ยสอง
มันกด skill พิษ
กระบี่เหี้ยนั่นจะวิ่งมาแทงไอ้ปอว่ะ
เฮ้ย
จนได้
เอาทีเอาทีเอกเข้าทีครับพี่ขอโทษครับ
ไอ้หวัดที่
ไม่เป็นไรครับ
ไม่
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าเป็นไอ้แปลง
ถ้าเป็นไอ้ปอ
ไอ้กล้วยเหี้ย
นี่ นี่สัตว์พิษนี่สัตว์พิษ
เดี๋ยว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 
เร็วกู
ใครตายกับบ้านใครตายกับบ้าน
เดินอยู่
ช่วยแล้วปอ
สวยกูเดินอยู่เดินอยู่ถอยมาละ
ไอ้เหี้ยไม่ได้อ่ะ
บ้านแตกนะ
เดี๋ยวเกิด
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
เฮ้ยมีมี
โอ้โหหน้าบ้าน
แป๊บแป๊บ
มีดินใครจะวิ่งเข้ามาในบ้านมั้งปะ
ไม่มี
กูไม่ตีละ
ไอ้ไก่ช่วยกูแล้วเออทีมดามันก่อนทีมดามันก่อนช่วยกูทีมดามันก่อน
ไอ้เบนซ์
มึงช่วยกูตีก่อนไอ้เหี้ย
ว่าว่า
กูก็ตีอยู่เนี่ยไอ้ยี่กูโดนล็อก
สวยมึงโดนพิษมึงตายนะไอ้ด่าพี่งู
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยกูแม่งตายยี่สิบตัวเยอะจัดไอ้เหี้ยเป็นประวัติการเลยไอ้เหี้ยตีไม่เยอะขนาดนี้
มึงโดนพิษแล้วนะโดนพิษแล้วนะ
กูแช่
นี่
ไปต่อ
นี่จ๊ะอ่ะ
ไอ้สัตว์แกมึงวิ่งผ่านเลยดิเมื่อกี้
ทำได้แค่นี้เหรอ
ยุงยุงโอ้
โอ้
easy อยู่
ขนาดตีนไปเหี้ยแม่เย็ด
ทำได้แค่นี้เหรอไอ้เหี้ย
ไก่
กู
เหี้ยตายไปสี่สิบเอ็ด
กูที่ลืมกดโม่นั่นเลยสัตว์
มันที่ของกูไอ้ดิมันที่ของกู
อ๋อที่ของ
แปลงแปลงแปลงมาร้านอิสระเลยดิ
ที่ของกูเฉย